การรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ของประเทศสมาชิกอาเซียนในอีก 2 ปีข้างหน้านั้น จะส่งผลให้มีการเปิดเสรีทางด้านการค้า การลงทุน ธุรกิจบริการ รวมถึงแรงงานมีฝีมือทำให้ผู้ลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะจากประเทศสมาชิกอาเซียน เข้ามาแข่งขัน และเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น ในขณะเดียวกัน ผู้ประกอบการไทยก็สามารถเข้าไปลงทุน และสร้างส่วนแบ่งทางการตลาดในกลุ่มประเทศอาเซียนได้เช่นกัน รวมถึงยังเป็นการสร้างโอกาสการค้ากับกลุ่มคู่ค้าสำคัญสำคัญ อย่างเช่น ญี่ปุ่น จีน สหภาพยุโรป หรือสหรัฐอเมริกา โดยสภาพการแข่งขันที่สูงขึ้นนี้ จะเป็นปัจจัยกระตุ้นให้ผู้ประกอบการไทย ต้องเร่งพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงาน คุณภาพของผลิตภัณฑ์ ซึ่งจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยยกระดับความสามารถทางการแข่งขัน ด้านการค้าระหว่างประเทศ และวันนี้ทางรายการก็มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ ด้านการให้คำปรึกษา ซึ่งหวังว่าจะช่วยผู้ประกอบการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ AEC ได้ดียิ่งขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ One Day with CEO ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวที่ต้องบอกว่านักธุรกิจทุกท่านนะคะ รวมถึงทั่วประเทศกำลังพูดถึงกันเป็นอย่างมากค่ะ นั่นคือเรื่องที่เรากำลังจะก้าวสู่ความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 นะคะ หรือว่าที่เราเรียกสั้นๆว่า AEC นั่นเองค่ะโดยวันนี้ค่ะมีโอกาสได้มาคุยเรียกว่าเป็น consultant ชั้นนำของประเทศไทยนะคะแขกรับเชิญของในคนนี้ค่ะเป็นเจ้าของบริษัทด้วย รวมถึงหลายท่านต้องเคยเห็นหน้าผ่านทีวีกันบ้าง เพราะว่ามีโอกาสได้พูดคุยถึงเรื่องของการเตรียมพร้อมเข้าสู่ AEC ค่ะ วันนี้จะเน้นนะคะเรื่องของการเจาะลึกค่ะว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง ในการที่จะก้าวเข้าสู่ AEC นะคะ โดยที่ประเทศไทยตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้าง รวมถึงเรามีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรบ้าง วันนี้จะได้มารับทราบกันค่ะ ขอต้อนรับแขกรับเชิญของแนนนะคะ ดร.สุรพิษ พรหมสิทธิ์ค่ะ ประธานกรรมการบริษัท Bangkok Training International ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก็วันนี้มีโอกาสได้มาคุยกับอาจารย์นะคะ อาจารย์เองก็เหมือนกับว่าเป็น consult ให้กับหลายบริษัททั้งภาครัฐ แล้วก็เอกชนด้วย หลายคนพูดถึงว่าตอนนี้อาจารย์กำลังพูดเรื่องของการเตรียมพร้อมเข้าสู่ AEC ใช่ไหมคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นขออนุญาตพูดถึงตัวของบริษัทก่อน ว่าบริษัททำอะไรบ้าง เขาบอกว่าชื่อย่อคือ BTR รู้จักในนามนี้เลยทำอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับก็จริงๆแล้วบริษัทที่ปรึกษาปัจจุบันนี้ก็มีความจำเป็นกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนมากนะครับเนื่องจากว่ามันเหมือนกับเป็นหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งเข้าไปช่วยในการวิเคราะห์ในการที่จะช่วยมาดูว่าปัญหาเวลาที่เราอยู่กันมานานๆ10
ค่ะ
ปี 15 ปี
อือหือ
คนนอกบางทีเข้าไปดูก็อาจจะทำให้มองเห็นด้วยว่าเนี่ยวิธีการในการพัฒนาปรับปรุงทำอะไรบ้างนะครับเพราะบริษัทของเราเนี่ยก็จะมีเครื่องมือหลักๆคือ2เครื่องมือก็คือว่าเป็นทั้งที่ปรึกษาเป็นทั้งฝึกอบรมเพราะว่างานวิเคราะห์กับงานให้คำแนะนำหรือว่างานที่จะต้องไปช่วยให้ทุกคนเข้าใจว่าถ้าจะต้องเปลี่ยนแปลงทำอะไรเนี่ยเป็นของที่ไปคู่กัน
อืมค่ะ อืม อ่าฮะ
นะครับเพราะใน BTR ในส่วนหลักๆเนี่ยเราก็เป็นทั้งคนที่ไปวิเคราะห์องค์กรในเวลาเดียวกันพอเอาผลวิเคราะห์เสร็จแล้วก็เอามาสู่การปฏิบัติด้วยแล้วก็มาฝึกอบรมให้ความรู้
อ๋อค่ะ
พัฒนาตั้งแต่พนักงานถึงผู้บริหารให้มีความพร้อมในการเปลี่ยนแปลง
อืมพูดง่ายๆเหมือนว่าเราเป็นคนนอกที่มีความรู้ด้านนี้นะคะแล้วก็เหมือนเข้าไปดูให้ว่าคุณมีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็พอเจอปัญหาปุ๊บเข้าไปหาเขาเรียกว่าเป็นตัวการแก้ไขและการเป็นเหมือนกับว่าเป็นปฏิบัติการตัวหนึ่งที่เหมาะสมกับบริษัทของคุณ
ครับ ครับจริงๆแล้ว
เข้าลงไปช่วยให้อืม
ที่ปรึกษาเหมือนกับ เราไปตรวจสุขภาพอะครับบางทีเราไม่ป่วยแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะไปตรวจแต่จริงๆแล้วต้องแนะนำว่าองค์กรนานๆครั้งจริงๆก็เหมือนกับว่าต้องมีคนอื่นมาช่วยดูบ้างว่าที่เราเคยทำมาเนี่ยเอ๊ะที่อื่นอาจจะเคยมีวิธี
อืม อ่ะใช่ใช่ ค่ะ อืม
เรื่องเดียวกันเนี่ยแต่ที่อื่นอาจจะเคยทำแบบอื่นง่ายกว่าดีกว่าเร็วกว่าอะไรเงี้ยเป็นต้นซึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อคิดที่ที่ปรึกษาก็จะมีโน้ตฮาวแล้วก็มีเคสมีกรณีต่างๆที่ที่อื่นเคยทำมาเราก็จะสามารถช่วยมามองในมุมมองของ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า
third party
ค่ะ
ว่าที่เราเคยทำเนี่ยมันน่าจะมีshortcut มีวิธีที่เร็วกว่านี้ดีกว่านี้หรือว่าสร้างโอกาสได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ
อือฮึ อือฮึ อ่าฮะอันนั้นคือสิ่งที่ทางบริษัททำแต่ว่ามีตัวหนึ่งค่ะที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน เขาเรียกว่าเป็น4D อะคะฟังเหมือนเป็นการดูหนังอะไรสักอย่างหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันคือตัวที่จะมาช่วยในการ
ครับ ใช่ครับ
consult เนี่ยให้กับบริษัทต่างๆ มีทั้งหมด 4D ด้วยกัน แตกเลยอาจารย์ 4D มีอะไรบ้างคะ
ครับอันดับแรกก็เรื่องสำคัญคือ diagnosis นะครับจริงๆแล้วการเป็นที่ปรึกษาเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆที่สุดก็คือว่าการต้องเข้าใจรากเหง้าของปัญหา
อือฮึ ค่ะ อ่า
การ diag เนี่ยก็เหมือนกับการที่เป็นการตรวจวินิจฉัย
ค่ะ
เวลาเหมือนกับเราเข้าสู่องค์กรเราก็ต้องเข้าใจว่าโครงสร้างระบบนะครับเรื่องราวต่างๆที่เคยเป็นมาผู้บริหารแต่ละ
อือฮึ ค่ะ
generation เคยทำอะไรมาบ้างกลยุทธ์ที่เคยทำสำเร็จไม่สำเร็จแล้วเพราะสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าต้นกำเนิดของปัญหาหลายๆเรื่องหรือเป็นโอกาสทำให้รู้ว่าต้องหยิบอะไรมาพัฒนาปรับปรุงต่อไป
อืม ค่ะ อือฮึ ก็คือแบกมาก่อนว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างให้เราได้รับทราบกันก่อน
ใช่ ใช่ ใช่ต้องมีการวิเคราะห์ต้องมีการเข้าไปศึกษาเก็บข้อมูลนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเพราะจะทำบางคนเนี่ยอยากจะให้เราเข้าไปทำ
อ๋อ ค่ะ
training
อือฮึ
แค่2-3วิชาแต่เราพบว่าบริษัทเราสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดคือเรา tailor-made เรื่องอบรมเนี่ยมากนั่นแปลว่าเราไม่ได้จะจัดคอร์สพัฒนาการบริการสร้างผู้นำด้านการขาย
ค่ะ แล้วก็จบไป
เฉยๆแต่เราก่อนจะทำคอร์สนั้นต้องไปดูว่าทำไมเราถึงต้องมีทำไมองค์กรนั้นต้องการการเรียนแบบนี้คนในองค์กรมีปัญหาอะไร
อ๋อ ค่ะ
ยอดขายเป็นแบบไหนแล้วทิศทางในการ
อือฮึ
training เนี่ยจะแก้ปัญหาได้จริงไหม แล้วเราจะให้มันแก้ได้เนี่ยมันต้องดูอะไรบ้างบางทีเราพบว่าเราอยากจะบางทีหลายๆที่อยากทำคอร์สอบรมพนักงานขายแต่จริงไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือผู้บริหารด้านการขาย
ค่ะ อืม ฮะ
จริงๆมันปรากฏโจทย์ต้องนอกจากจะทำ sales training แล้วต้องทำ sales management training ด้วยไม่อย่างนั้นแล้วไอ้ปัญหาที่จะแก้จริงๆมันผิดจุดหรือจริงๆบางคนบอกโอ้ทำไมขายไม่ดีปัญหาคือต้องทำให้เซลล์ขายมากขึ้นต้องเรียนรู้ตลาดมากขึ้นแต่จริงๆเปล่าเลยจริงๆเซลล์ขายได้แต่เซลล์ไม่มีสถิติเซลล์ทำ
ค่ะ อืม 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 แล้ว
report ไม่เป็น
อือฮึ
เซลล์ไม่มีการวิเคราะห์แทนจะไปเรียนตลาดจริงไม่ใช่โจทย์คือต้องมาทำ report analysis มาทำเรื่องของการวิเคราะห์มากกว่าอะไรเงี้ยฮะ
อืมเพื่อให้สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดนั่นเองถูกไหมคะพอเรา
จริงครับ
ไดแอกเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บดีต่อไปคืออะไรคะ
พอ diag เสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นต่อไปก็คือการดีไซน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เราทำหลักสูตรเสน่ห์ของสิ่งที่เรามักจะทำก็คือว่าเราเข้าใจลูกค้ามากกว่าปกติในคือเพราะว่าเราทำ
อ่ะดีไซน์แล้วมา
study มาก่อนเพราะเราก็จะไม่ค่อยนิยมจะมาสอนเซลล์วิชาเซลล์กว้างๆวิชา HR กว้างๆวิชาประเมินผลกว้างๆถูกไหมฮะส่วนใหญ่เราจะต้องดูว่าบริบทองค์กรเป็นยังไงเครื่องมือมีอะไร
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
นะแล้วก็เจาะลึกเพราะฉะนั้นเวลามาเรียนเนี่ยไม่ใช่มาเรียนแต่ว่าทฤษฎี
อืมอืมอืม
บางทีมันก็ยากจากการเอาไปปฏิบัติกลับไปที่โต๊ะทำงานก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อจริงๆสิ่งที่สำคัญเวลาเรียนคือว่าถ้าอบรมแล้วจะได้ผลจะต้องมีอุปกรณ์นั่นหมายความว่าเราต้อง
อืม อืม
study กับองค์กรทำการบ้านกับองค์กรมาแล้วว่าเขากลับไปเนี่ยเราต้องการให้เขาทำ1
อืม
2 3 4 5 ตอนดีไซน์บทเรียนหรือว่าการ
อืม
design training เราก็ต้อง build in สิ่งเหล่านี้ลงไปด้วย
ค่ะ อ่าฮะ
ทำให้เวลาสอนของเราเนี่ยค่อนข้างจะเทคนิคมากว่าสอนเนื้อหาไม่พอเราสอนให้คนสามารถถ่ายทอดเอาสิ่งที่เราเรียนเนี่ยต้องเอากลับไปทำได้กลับไปที่โต๊ะและนึกออกว่าอ๋อโอเคที่เรียนไป1
อืม
2 3ต้องทำอะไร
เพราะเป็นปัญหาจริงที่เรา diag เสร็จแล้วไงคะใช่ไหมคะพอ
ใช่
diag ปุ๊บเรามาเลยดีไซน์ให้เหมาะกับสิ่งที่เราเห็นว่าเฮ้ยปัญหาของคุณเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนั้นมันคือตรงนี้ดีไซน์มาอีกมีเครื่องมือมาให้อีกเพื่อที่ว่าสามารถทำจริงได้หลังจากอบรมเสร็จแล้ว
ครับ เราไม่ได้อบรมแห้งๆอบรมมันต้องมีเขาเรียกว่าแอปพลิเคชัน
ใช่ไหมคะ อือฮึ
ให้คนเรียนรู้สึกว่าเออกลับไปแล้วมันทำอะไรได้ถูกไหมมัน relate กับสิ่งที่เขาทำมันเชื่อมโยงกับปัญหาของเขา
ค่ะ
เพราะตอน deliver เราก็จะรู้สึกว่าตอน deliver class ของเราเนี่ยเราก็จะค่อนข้างมีเขาเรียกว่าไงส่วนร่วมกับผู้เรียนเยอะ
อ่าฮะ นี่คือดีต่อไป deliver อ๋อค่ะ
ใช่ deliver ตัวที่3 ท่านผู้เรียนจะรู้สึกว่าที่ปรึกษาหรืออาจารย์ที่มาสอนเข้าใจปัญหา
อือฮึ
ไม่ใช่เป็นคนนอกองค์กรซึ่งมายืนพูดทฤษฎีปรำปรา
ก็ฟังฟังไป
เขาก็จะรู้สึกว่าเออมันเออเราเข้าใจประเด็นเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรให้กับเขาแล้วเขาก็รู้ว่าถ้าเขาฟังเรา
ค่ะ
เขาก็จะเกิดโอกาสในการที่จะพัฒนาปรับปรุงถูกไหมครับคราวนี้เราก็พบอีกอย่างนึงว่าบริษัทเราสิ่งที่
ค่ะ
ดีที่เด่นจริงๆนั่นคือดีตัวสุดท้ายด้วย
ค่ะ
คือตัว double action double learning action
action ได้พอเป็น double action
หมายความว่าเรามีความเชื่อเหลือเกินว่าจริงๆแล้วการอบรมที่จะประสบความสำเร็จคือการติดตามผล
อ๋
เราไม่เคยเชื่อเลยว่าการอบรมมันสำเร็จอยู่ที่ออกจากคลาสไปแล้วบางทีนึกออกไหมครับบางทีเราชอบจะอบรมแล้วสนุกตื่นเต้น
อ่าฮะ
ในคลาสเรียนทุกคนมีความสุขแต่พอกลับไปที่โต๊ะทำงานแล้วเออเราที่ผ่านมาเราไปทำอะไรอ่ะก็สนุกดีอารมณ์ดีแต่ว่าไม่มีแอปพลิเคชันกลับไปนึกไม่ออกเอ๊ะหรือไปทำแล้วมันถูกหรือเปล่าเพราะสิ่งหนึ่งซึ่งเราพบว่ามีประโยชน์มากหลายองค์กรอบรมกับเราเนี่ยส่วนหนึ่งที่เขา invest ต่อเนื่องคือเรื่องของการติดตามหลังการอบรมนั่นคือการทำโครงการการมีการบ้านกลับไปการมีการทำบล็อกการมีทำ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
Facebook ร่วมกันการที่ยังจะมีการติดตามบางทีเราก็ทำการติดตามในรูปแบบต่างๆการไปตรวจเยี่ยมการมีเป็นลูกค้าสมมุติการให้คะแนนกลับมาทำให้เกิดประเด็นว่า
อ่าฮะ ลูกค้าสมมุติ
ใช่
มันเขาไม่รู้ตัวอย่างนี้เหรอคะ
เขาไม่รู้เขาไม่รู้เพราะส่วนใหญ่สิ่งที่เราอบรมเป็นเรื่องบริการเป็นเรื่องการขายเป็นเรื่อง
อ๋อแล้วเราก็ อ๋อ ค่ะ
service ด้านต่างๆนะบางทีก็มีอีกด้านหนึ่งซึ่งการไปติดตามเนี่ยดีมากเลยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเวลาเขาไปอยู่ในสถานที่จริงเหตุการณ์จริงๆเขา
อืม
apply ได้ไหมเขาทำจริงหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วอันนี้เป็น feedback ที่สำคัญมากเราพบว่าจริงๆแล้วจากสถิติเนี่ยเกิน 80% ที่มี
ค่ะ
double action แล้วเกิด transfer of learning คือเรียนแล้วใช้จริงเรียนแล้วดีขึ้นจริง
อ่า อือฮึ
service มันก็จะไม่ค่อยจะขึ้นขึ้นลงลงเพราะเราต้องยอมรับว่าอันนี้ก็อาจจะเข้าสู่ในเรื่องต่อไปว่าต่อไปเมื่อมี AEC เนี่ย
ค่ะ
เราจะมีปัญหาส่วนหนึ่งนะก็คือว่าคนอื่นจะเริ่มเข้ามาลงทุนมากขึ้นเพราะผู้ประกอบการเนี่ยจำเป็นจะต้องรักษามาตรฐานให้ดีกว่าเดิม
อือฮึ ค่ะ
เพราะส่วนหนึ่งของปัญหาของเรื่องบริการนี่คือ standard ของ service ที่บางทีแล้วมันสูงๆต่ำๆแล้วบางทีเรามองว่า
อือฮึ ค่ะ
standard ของ service เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้กระทบยอดขายแต่ระยะยาวมันมีผลมันเป็นทั้งแบรนด์เป็นทั้งตัวอย่างของภาพลักษณ์ของเรา
อือฮึ อืม ค่ะ
มันบ่งบอกอะไรหลายอย่างแล้วบางที service ที่ขาดการควบคุมหรือขาดการติดตามนี่คือปัญหาฮะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วบางทีคนเราอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ยดูบ่อยๆ
ค่ะ
มันไม่มีรายละเอียดดูมากๆแล้วชินเหมือนคนที่ตรวจคำถูกคำผิดนะอ่านบ่อยๆมันชินมันลายตา
อือฮึ
เพราะการที่มี audit บ้างการมี feedback บ้าง
อืม ค่ะ
มันกระตุ้นเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาบอกในใครทำไม่ทำเรามี
อืม
report เราสามารถบอกได้
อ่าฮะ
แล้วการมาดูตรงนี้มันก็ดีกว่าลูกค้าทั่วไปตรงที่ว่าเราเข้าใจว่าเราต้องดูอะไรนี่ครับประมาณนั้น
นะคะ เอาง่ายๆว่าที่ฟังมานี่คือปัญหาส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันเนี่ยส่วนใหญ่เกิดมาจากทรัพยากรบุคคลนะ ขอเรียกแบบนี้เพราะว่าไปสัมภาษณ์ CEO มาหลายท่านนะถามว่าปัญหาที่ใหญ่สุดขององค์กรคืออะไรเรื่องของการดูแลคน
ครับ
การบริหารจัดการคนมันยากเพราะคนมันไม่ใช่แบบว่าเครื่องมือค่ะเรามีความคิดมีรู้สึกว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยวิธีการจัดการทำไงดีอาจารย์นั่นอยากรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับคนทำงานส่วนใหญ่นะในประเทศไทย แล้วก็รวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาเพื่อที่ว่าเผื่อสักวันหนึ่งไม่ต้องเผื่อสิ AEC จะมาแล้วเรากำลังจะมีการไหลเข้าไหลออกของแรงงานอย่างแบบสมบูรณ์แบบแล้วแบบนั้นปัญหาและทางแก้ไขทำไงดีคะอาจารย์
ปัญหาต่อไปโดยเฉพาะเมื่อมี AEC เนี่ยเราเหมือนกับว่าเรากำลังจะมีคนอื่นหลายๆคนที่อยากจะมาทำงานในประเทศไทยมากขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะตอนนี้เรามี 9 อาชีพที่จะสามารถเข้ามาทำงานโดยที่ต้องเสรีมากกว่าเดิมถูกไหมฮะเพราะจริงๆแล้วแรงงานหลายๆประเภทอาจจะยังไม่กระทบแต่ว่าไม่แน่นะเพราะจริงๆแล้วในปี
อือฮึ ค่ะ
2559 เนี่ยจริงๆ AEC จะเปิด 31 ธันวาคม 2558 ก็คือ
อ๋อมันก็พอดีแหละ
1 มกราคม 2559 ประมาณนั้น
ค่ะ
9 อาชีพในหลักการเช่น แพทย์ทันตแพทย์อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องเสรีกว่าเดิม
อือฮึ
แปลว่าถือกระเป๋าไปทำงานได้โดยที่มีความสะดวกมากขึ้น
ค่ะ
แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็บ่งบอกได้ว่าหลายธุรกิจก็จะต้องเสรีตามมาด้วยนะครับแสดงว่าผู้ประกอบการต่อไป
อือฮึ
เราเคยทำร้านกาแฟเราอาจจะไม่ต้องกังวลคู่แข่งมีแค่คู่แข่งเป็นคนไทยเหมือนกัน
ค่ะ
ต่อไปจะมีคู่แข่งคนอื่นที่มาลงทุนแล้วสามารถใช้เมล็ดกาแฟที่อร่อยจากเวียดนาม service ที่ดีจากสิงคโปร์มีโมเดลที่ดีในการบริหารจัดการจากอีกประเทศหนึ่ง
อ้อ อ่าฮะ อือฮึ
การที่เขามี best practice ต่างๆ เหล่านี้มาเนี่ยทำให้เรายิ่งจะต้องอัปเกรดนะครับในเรื่องของการบริการในเรื่องของกลยุทธ์ธุรกิจที่ดีกว่าเดิมเพราะจริงๆต้องบอกเลยว่าปัญหาของประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยคือการที่เราจะต้องทำยังไงก็ตามที่เราจะสามารถ
ค่ะ
value added หรือสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการขายหรือว่ามูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ได้
อือฮึ
ซึ่งจริงพอเรื่อง
ค่ะ
value added มันก็ต้องกลับมาคุณภาพคน เพราะ value added มันมาจากสมองคน มาจากวิธีคิดของคน
อือฮึ
มาจากบริการของคนถูกไหมครับพันการเข้าสู่
ค่ะ
AEC ในปี 59 เนี่ยท้าทายสำหรับผู้บริหารอย่างมาก เพราะว่าไม่ใช่แค่ just ว่าเมื่อก่อนจะคิดว่าโอ้โหบริหารแล้วต้นทุนต่ำประหยัดอยู่ได้
อือฮึ
มันจะต้องต่อไปนี่คือว่าแข่งขันชั้นนำและ
สูงมากขึ้นด้วยการแข่งขัน
นานาชาติมากขึ้น นั่นแปลว่าทัศนคติภาษาเทคโนโลยี
อืม ค่ะ
มันต้องไปด้วยกันได้ ต้องบูรณาการได้ อันนี้เป็นความท้าทายว่าแล้วผู้บริหารจะมีวิธีปรับเปลี่ยนองค์กรอย่างไร
อ่าฮะ
ถูกไหมฮะเพราะตลาดไม่ได้มีแค่ 60 ล้านนะต่อไปทำไมต้องคิดว่ามันมีอยู่ 600 ล้าน 600 ล้านไม่ได้ในเชิงแค่ลูกค้า
ค่ะ
600 ล้านในเชิงผู้ประกอบการอื่น ที่ทุกวันนี้ทำอะไรมันก็มีโอกาสถึงกันไปหมดพันคนฟิลิปปินส์ที่ทำธุรกิจอาหารเก่งๆเขาก็ต้องคิดทุกวันละเขาไม่ได้ขาย
อือฮึ
90 ล้านคนในฟิลิปปินส์เขาก็ต้องคิดแล้วมันมีโอกาสอีก
อือฮึ
600 ล้าน ที่ AEC อำนวยให้เขาเกิดโอกาสในการจะออกไปนอกประเทศได้
อืม อือฮึ
พันทุกคนก็จะต้องเริ่มคิดละมันไม่ได้ว่าจะคิดแต่ว่าโอกาสคนไทยไปลงทุนต่างประเทศอย่างเดียว ปัญหาคือคนอื่นจะเข้ามาเยอะ
อืม
แล้วขนาดผู้ประกอบการไทยจะไปต่างประเทศ ปัญหาที่เราพบมากๆกว่า
ค่ะ
80%คือภาษาอังกฤษฮะเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก
อ่ะแน่นอน
แต่ปรากฏว่าภาษานี้เป็นปัญหาในการไปเจรจา เป็นปัญหาในการจะไปเข้าอกเข้าใจ เป็นปัญหาในการที่จะต่อรองเนี่ยทำให้เราขาดโอกาส
ค่ะ อือฮึ
แล้ว IT เราก็ยังเทคโนโลยีเราก็ยังไม่สู้หมายถึงว่าความสามารถในส่วนองค์กรบางทีก็เป็นข้อจำกัดพันประเทศอื่นน่ะมองดูแล้วเขาก็ดี
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ว่าเขาดีกว่าเรามาก แต่โดยภาพรวมของเราเราต้องแข็งแรงกว่านี้
ฟังแล้วน่ากลัวนะคะ ตอนแรกมองว่า AEC เป็นเหมือนเป็นช่องทางในการหารายได้เพิ่มขึ้น มันจริงนะ แต่ว่าถ้าเรายังหยุดอยู่กับที่แบบนี้ ยังไม่พัฒนาตัวเอง เชื่อว่าต่อไปเนี่ยมันชักจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วค่ะ แบบนี้เองผู้ประกอบการที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยควรจะเริ่มต้นอะไรก่อนดี เริ่มวันนี้ก็ยังทัน เริ่มอะไรก่อนดีคะ
ยังทันต้องศึกษาตลาดและศึกษาโอกาส
อือฮึ
ตลาดที่ว่านี้ไม่ได้แปลว่าเราต้องการจะไปขาย 600 ล้าน เราไม่จำเป็นถูกไหมฮะแต่เราต้องทราบความเคลื่อนไหวในอาเซียน
อือฮึค่ะ
เพราะต่อไป 10 ประเทศจะกลายเป็นหมู่บ้านเดียวกัน โลกมันจะใบเล็กลง
อืม
เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามเราต้องคิดเสมอว่าเราอาจจะไม่ได้มุ่งหวังจะขาย 600 ล้านคน แต่เราต้องมีแอบคิดนะเอ๊ะวันอื่นจะมีคู่แข่งที่เขาทำดีกว่าเราเข้ามาเมื่อไหร่
ค่ะ
เข้าไปยังไง สิ่งที่เรามั่นใจว่าเราเคยทำแล้วมันประหยัดได้
อือฮึ
มันดีมาก คนซื้ออยู่
อือฮึ
ต่อไปทำยังไงเกิดเวียดนาม เกิดฟิลิปปินส์ เกิดอินโดนีเซีย มีนวัตกรรม แล้วสามารถทำได้ดีหรืออาจจะต่างจากเรา
ค่ะ
แล้วมาแข่งกับเรา อันนี้เราจะต้องคิดละ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญปัจจุบันนี้คือว่าการรู้เขารู้เราเนี่ยยังเป็นปัญหามาก เพราะว่าแต่ละประเทศก็มีโน้ตฮาวแต่ละประเทศก็มีวิวัฒนาการ ถูกไหมครับ มี background ที่ต่างกัน
อือฮึ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องรู้รอบตัวมากกว่าเดิม
อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นการเปิด AEC เนี่ยเป็นเหมือนการจุดประกายว่าการทำตลาดหรือการทำผลิตภัณฑ์ใดก็ตามเนี่ย
ค่ะ
มันจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ 60 ล้าน มันจะต้องมองตลาดให้กว้าง ถึงทั้งโอกาสในการขยายและโอกาสในการที่คนอื่นจะมาแย่งตลาดเรา
เหมือนเอา SWOT มาตีใหม่ครั้งหนึ่งต้องมาดูอีกว่าโอกาสคืออะไรนะคะจุดแข็งจุดอ่อนคืออะไรคือรู้ตัวเองก่อน ถ้าไม่รู้ล่ะคะบางทีอย่างที่อาจารย์บอกไงว่าเราอยู่ในองค์กรอยู่กัน10 ปีคืออ่านตรวจคำถูกความผิดซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยเราก็ไม่ทราบว่าตัวเองขาดอะไรเราคิดว่าเราก็พร้อมแล้วนะแต่จริงไม่พร้อมไม่ได้ทำไงคะอาจารย์
บางทีเราคุ้นเคยกับตัวเองเกินไปนี่คือเรื่องอันตรายครับแล้วในธุรกิจเนี่ยขาดการพัฒนาสัก
อ่า
4-5 ปี ขาดการปรับเปลี่ยน 6-7 ปี บางทีสมัยนี้เวลาช้าไปแค่ 2-3 ปีเนี่ยมันอาจจะช้าไปกว่าเดิม 10-20 ปีก็ได้ โลกเปลี่ยนเร็วถูกไหมฮะสมัยนี้
อืม ค่ะ
1-2 ปีในปัจจุบันจากเทคโนโลยีปัจจุบันจากอะไรที่เป็นเร็วๆในปัจจุบันเนี่ยทำให้ผู้ประกอบการยิ่งจะต้อง speed up ในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุง คราวนี้ 2-3 เรื่องที่ควรจะปรับปรุงเป็นอย่างมาก
อืม ค่ะ
อันดับแรกเลยที่เราพบว่ามีปัญหาในการท้าทายกับเรื่อง AEC เนี่ย
อืม
คือ skill ของผู้บริหาร รวมถึง
อืม
mindset ของความเป็น international business ซึ่งอันนี้เป็นผลงานวิจัยแต่หลายที่ว่ามันเป็นอะไรที่ถึงแม้เราจะไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับตลาดนานาชาติ
อืม
แต่มีความจำเป็นเป็นอย่างมากที่เราต้องเรียนรู้ เพราะตลาดนานาชาติกับตลาดเรามีความสัมพันธ์กันอย่างมาก ไม่มากก็น้อย
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้ไปขายต่างชาติ
อืม
แต่เราอาจจะต้องซื้อวัตถุดิบจากต่างชาติ หรือเราอาจจะไม่ได้ขายตลาดต่างชาติ
อืม
แต่เราอาจจะมีคู่แข่งกับผู้ประกอบการต่างชาติ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
international mindset มันเป็นอะไรที่ต้องฝึกฝน มันต้อง study มันต้องมี training ประกอบ
อืม
อันนี้เป็นอะไรที่เราคิดว่า lack อย่างที่หนึ่งเลย คือ international mindset
ค่ะ อืม
อันดับที่ 2 ที่คิดว่า ตามมานะครับ ก็คงไม่พ้นอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ภาษาและการสื่อสาร
ค่ะ
across culture ด้วย การเข้าใจการสื่อสาร
อืม วัฒนธรรมของเขาเป็นยังไงบ้างนะต้องรู้หมด
เวียดนามพม่าฟิลิปปินส์ใครเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้อะไรอาจจะเป็นอะไรที่เราเคยเรียนมาเมื่อมัธยมถูกไหมครับม .4 ม.5
ค่ะ
เงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้มันกลายเป็นว่า
อ่าฮะ
basic พวกนี้มันต้อง back กลับมาอีกละ
ใช่แล้ว
มันต้องกลับมาอีก แล้วมันต้องกลับมาในเชิงแอปพลิเคชัน
อืม
ที่เราจะต้องสามารถปรับปรุงประยุกต์เอามา study ต่อยอดของของเรา ใครจะรู้ว่าต่อไปเราเคยทำร้านกาแฟแบบนี้เราใช้เมล็ดอย่างนี้อาจจะไม่ได้แล้ว
อืม
เราต้องไปหาว่าในประเทศไทยมีอะไรที่ benchmark หรือเปรียบเทียบแล้วอ้อดีกว่าเวียดนาม
พิเศษกว่านี้
ดีกว่าฟิลิปปินส์ดีกว่าอินโดนีเซีย เพราะต่อไปกลายว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันมีมากมันมีง่าย ถ้าคนไทยไม่มีจุดเด่น ไม่มี value added ก็จะอยู่ไม่ได้
อืม นะ
เพราะฉะนั้นมันจะมี research ได้ภาษามันต้องมาด้วย
ค่ะ
language มันมาอันดับแรก ๆ ก่อนที่จะมีอะไรต่ออะไรตามมาได้ถูกไหมครับ
ถึงมีความรู้ถ้าเราไม่สามารถที่จะสื่อสารได้เนี่ยลำบากแล้วคิดดูมนุษย์สองคน มีความรู้ทั้งคู่แต่เราคุยกันแบบเอาเราไม่รู้เรื่องว่าคุณพูดอะไรอยู่นี่มันจบแล้วอันดับแรก
ไม่รู้เรื่อง บอกลูกค้าก็ไม่ได้ จะซื้อของถูกก็ไม่เป็น
เออ ต่อรองก็ไม่ทำนะคะเพราะว่าเราปล่อยผ่านไป
ทำลำบากครับพันสองเรื่องตอนนี้เป็นอะไรที่ผู้ประกอบการในเมืองไทยเนี่ยกว่า
อืม
6-70%เป็นอะไรที่มีความเร่งด่วนนะฮะเพราะจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับมี
ค่ะ
AEC ด้วยซ้ำแต่เกี่ยวกับว่าโลกที่เล็กลงทุกวัน
อืม อืม
แล้วการมี AEC การมีการค้าเสรีที่สุดจะเสรีมากกว่าเดิมนี่อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หากไม่เตรียมตัว
ค่ะ
ก็อาจจะต้องประสบปัญหา เพราะว่าอันนี้เป็นจุดที่ใกล้มาก 600 กว่าวัน
อืม
ถูกไหมฮะซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยหลายๆอย่างมันก็เกิดขึ้นแล้ว AEC เนี่ยไม่ได้ว่าตื่นขึ้นมา 1 มกราคม
ใช่ใช่เขาเริ่มแล้ว
59 มันจะ 100%หลายอย่างมันมีพัฒนาการหลายประเทศก็รองรับถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่เราจะทำยังไงที่เราจะไม่ช้ากว่าคนอื่น คนอื่นอาจจะไม่เร็วกว่าเรา แต่เราจะมารอ อุ้ยเขายังไม่ทำเขาทำน้อยทำมาก เราต้อง
ค่ะ
move ahead ในเชิงธุรกิจ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ในการแข่งขันไปช้าหนึ่งไม้ก็ถือว่าช้าไปแล้วเยอะ
อืม อ่ะนะคะคราวนี้ขอวกมานิดนึงค่ะอาจารย์ถ้าสมมติว่ามีผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะให้ทางบริษัทเนี่ยไปจัดคอร์สให้เลยคือว่าจัดคอร์สว่าเขาอยากจะเตรียมพร้อมการเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งบอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองขาดอะไรอยู่ต้องการเติมอะไรมีบริการอะไรบ้างคะอาจารย์ตรงนี้
คืออันนี้จะบอกว่าปัจจุบันนี่มีเยอะมาก แต่อันนี้เป็นความเป็นดาบสองคมนะครับ คือเราก็ต้องดูว่าเรามีกิจการหรือมี business หรือมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องขนาดไหน ต้องวิเคราะห์เป็นเคสเคสไป
ค่ะ อืม
บางทีก็ทุกคนก็อยากจะเรียนรู้ แต่บางทีต้องดูว่าเราเรียนรู้แล้วบทบาทที่เกี่ยวข้องคืออะไรบ้าง อันนี้ต่างหากที่จริงๆแล้วเป็นประเด็น
อืม
เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมเราก็จะต้องบอกว่าขอ diag ก่อน ขอ diagnosis ก่อน
อืม
ขอวิเคราะห์ก่อนวินิจฉัยว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
business แบบนี้ โอกาสตลาดแบบนี้ ผู้บริหารแบบนี้เขาควรทราบอะไร
ค่ะ
ปัจจุบันเขามีความพื้นฐานขนาดไหน เขาต้องการ international setting ขนาดไหนนะครับมันสิ่งที่เรามักจะช่วยเสมอคือว่าเราช่วยวินิจฉัย
อืม อืม
แล้วถึงเราถึงจะออกโปรแกรมฝึกอบรมซึ่งจริงเท่าที่เราทำผ่านมาไม่เหมือนกันเลยนะบางที่ก็เน้นบางเรื่องบางที่ต้องเน้นอีกเรื่อง
ค่ะ อืม
เพราะแต่ละที่
จุดแข็งจุดอ่อนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเพราะการเข้าสู่
นะคะ
AEC เนี่ยแล้วแต่เหตุการณ์มากๆว่าแต่ละคนต้องการอะไร
นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเสียดายมากเวลาน้อยคือคุยกับอาจารย์แล้วรู้สึกสนุกเพลินมากจนทีมงานนี่ยกมือแล้วว่าจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วคืออย่างนี้คุณผู้ชมคืออยากจะให้ลองกลับมามองตัวเองก่อนนะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าบางทีเราอาจจะลืมตัวเองไปว่า เราขาดอะไรอยู่เราต้องการที่จะเติมอะไรอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้หยุดไปแค่ปี2ปีมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเทคโนโลยีมันสื่อถึงการถึงแม้ไม่มี AEC แต่ต้องบอกว่าเทคโนโลยีนี่แหละคือตัวสำคัญทำให้โลกแคบลงเมื่อโลกแคบลงถ้าเรามัวแต่อยู่ในโลกแคบๆตัวนี้เนี่ยของเราเองเนี่ยรับประกันว่าคุณไม่สามารถก้าวเข้าไปสู่ความเป็น international ได้อย่างแน่นอนนะคะเชื่อว่าคนไทยเนี่ยเก่งแล้วก็มีความรู้หลากหลายแต่เสียดายบางอย่างที่คุณยังขาดอยู่อย่างเช่นเรื่องของภาษา หลายๆคนยังขาดอยู่นะคะลองไปเติมดูหรือว่าอยากจะให้อาจารย์ลองไป diag ไปวิเคราะห์ให้ค่ะก็ลองติดต่อมาทางบริษัทก็ได้เนอะจัดเป็นคอร์สไปเลยว่าคุณขาดอะไรอยู่ต้องการเติมอะไรบ้างแล้วก็ที่นี่เขาก็ยังมีเรื่องของการกลับไปดูให้อีกว่า ทำจริงไหมทำได้อย่างที่ตอนที่อบรมสัมมนาทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าด้วยนะคะวันนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันค่ะใครสนใจอยากจะไปติดต่อทางบริษัทขึ้นเบอร์แล้วก็เว็บไซต์ให้บนหน้าจอตอนนี้นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะให้เกียรติทางรายการมาคุยถึงเรื่องของ AEC ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่อยากให้นักธุรกิจ active ขึ้นมารับรู้เรื่องเหล่านี้มากขึ้นขอบคุณมากค่ะ
ครับ
นะคะคุณผู้ชมในส่วนของรายการ One Day with CEO ค่ะก็สามารถติดตามเรานะคะได้ผ่านทาง www.manager.co.th ค่ะแล้วก็ www.ibizchannel.com นะคะรวมถึง Facebook ของเราค่ะที่ facebook/onedaywithceotv ค่ะวันนี้เนี่ยแล้วก็อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะกลับบ้านไปคืนนี้ค่ะก็อย่าลืมนะคะเปิดเลยค่ะเปิดใจดูก่อนว่าบริษัทคุณขาดอะไรอยู่นะคะถ้าไม่เข้าใจก็ลองติดต่อมาทางบริษัทกันละกันนะคะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
คนไทยควรเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีก 2-3 ปีข้างหน้าอย่างไร เพื่อที่จะรับมือกับมันได้ทัน ด้านภาษา เมื่อเทียบกับยุโรปแล้ว ยุโรปใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร แต่อาเซียนใช้ภาษาที่ไม่เหมือนกันเลย ซึ่งอาเซียนได้กำหนดภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสาร แต่การใช้ภาษาอังกฤษในประเทศไทยมีเพียง 10% เท่านั้น ณ ตอนนี้พวกเราควรเริ่มเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้มากขึ้นจะเป็นทางที่ดีที่สุด ด้านการทำงาน ต้องรู้จักปรับตัวการทำงาน พัฒนาทักษะของตัวเองให้สูงขึ้น ก็จะมีโอกาสเลือกงานที่ได้ผลตอบแทนสูง และเมื่อมีการย้ายงานอย่างเสรี คนในอาเซียนก็จะเข้ามาหางานในไทยมากขึ้น การแข่งขันระหว่างคนไทยกับเพื่อนบ้านก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก ตัวอย่างเช่น ในไทยทำงาน 1 วัน สามารถซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ 50 ซอง แต่เมื่อไปทำงานที่สิงคโปร์ สามารถซื้อได้ถึง 318 ซองเลยทีเดียว ที่กล่าวมานั้นเป็นเพียงความรู้พื้นฐาน เพื่อกระตุ้นให้คนไทยหันมาสนใจเกี่ยวกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนให้มากขึ้น และเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังปี 2558 ที่จะถึงนี้ คุณพร้อมที่จะก้าวไปกันทั้ง 10 ประเทศแล้วหรือยังคะ